เช็คคอยถามเรื่องทานเรื่องออกกำลังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ว่าคุณได้ออกกำลังไหมทานดีหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมเรื่องออกกำลังก็พอกัน
นั่นไง อ่า
อืม
แล้วยังไงคะแล้วสำเร็จไหม
เออสำเร็จแต่ว่าไม่ถึงเป้าที่ผมต้องการครับ
เช่นเช่นบอกซี่สักนิดนึงเช่นคุณชวนเขาเป็นโปรแกรมยังไงแล้วเขาให้คุณได้แค่ไหน
คือออกกำลังกายผมผมค่อนข้างเข้าใจว่าต้องค่อยๆปรับแต่ว่าถ้าอย่างเรื่องการกินที่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนกินเยอะด้วยละมั้งแล้วพอผมเห็นพี่เขากินน้อยผมก็รู้สึกว่าอีกสักหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ อ๋อเขาทานน้อยไป
ใช่ทานทานรู้สึกความเห็นส่วนตัวแล้วกันรู้สึกว่าพี่เขาทานน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาที่เราไปกิน
อืม ค่ะ
เอ่อเนื้อย่างหรือว่าหมูย่างอะไรเงี้ยผมก็จะเหมือนกับเอาตรงนี้ให้หมดนะครับอย่างนี้ปึ๊บแล้วพี่เขาจะ
ค่ะ
ช่วยหน่อย
เป็นคนทานน้อยเออ
<laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นใช่ใช่แต่ว่าก็ถือว่าถือว่าเยอะกว่า
แต่ก่อน
ช่วงแต่ก่อน
แล้วทางฝั่งแอปอะคะมีแนะนำอะไรเขาบ้างไหมดูแลอะไรเขาในกิจวัตรประจำวันบ้าง
อุ้ยเรื่องสุขภาพไม่ค่อยถ้าถ้าเป็นเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่ก็ไม่มีอะไรให้แนะนำแล้วเขาเป็นคนแบบไม่ชอบทานของหวานทานแต่โปรตีนออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
พักผ่อนก็เพียงพออีกอะไรคือ
ก็ไม่ต้องไปแนะนำเขาแล้วอย่างนี้
ใช่
อืม
มีแต่เขาเนี่ยที่ต้อง
ต้องดูแลเรา
แบบ เพราะอันนี้ก็คือจะแบบนอกลู่นอกทางตลอดได้ในทุกเรื่อง
ค่ะ
ยกเว้นเรื่องแบบอ่ะแต่ถ้าเป็นเรื่องเรื่องการดูแลผิวพรรณอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือด้วยด้วยความเป็นผู้หญิงด้วย
อ่าอันนี้ต้องยอมอันนี้ต้องยอมจริงๆอืม
อ่ะแอฟก็จะแบบว่าชอบเรื่องสกินแคร์เรื่องอะไรเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็ดูแลผิวพรรณ มากกว่านนท์
ยังไงคะเทคนิคของคุณในการแชร์เขาเรื่องผิวพรรณคืออะไรคะ
เทคนิคเหรอคะจริงๆอ่ะก็ เทคนิคง่ายๆคือต้องลองกับตัวเองก่อนค่ะคืออะไรที่ถ้าอยากจะแนะนำคนอื่นไม่ได้เฉพาะกับนนท์นะคะ กับทุกๆคนรอบตัวเลยคือถ้าแอฟจะแนะนำใครเนี่ยแอฟต้องลองแล้วใช้แล้วได้ผลจริงก่อนแอฟถึงจะกล้าแนะนำค่ะ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายแล้ว มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนในการดูแลผิวหรือการดูแลตัวเองเลยเหมือนเหมือนการดูแลสุขภาพสุดท้ายแล้วก็ หนีไม่พ้นต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยเบสิกคือการออกกำลังกายการนอนให้เพียงพอการดื่มน้ำให้พอการแบบไม่ทานของหวานอะไรเงี้ยสรุปสุดท้ายกลับมาที่เบสิกเหมือนกันการดูแลผิวเหมือนกันสุดท้ายกลับมาที่เบสิกคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่เหมาะกับผิวของเรา
อืม นอนดี
อืม
ใช้แล้วได้ผลจริง
อืม
แล้วไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน
ค่ะ
ไม่ต้องมีหลายขั้นตอน
ไม่ต้องหลาย step
อืมตัวเดียวครบจบซึ่งอันเนี้ยมันก็เหมาะกับทางแอฟและนนท์มากๆค่ะสำหรับแอฟตอนนี้คือ
ค่ะ
ด็อกเตอร์ Jill Advanced Cream ค่ะ
ที่ใช้อยู่
ใช่ค่ะ
และแนะนำให้เขาใช้ด้วยอืม
ค่ะแอฟใช้เป็นปีแล้วถึงได้แนะนำนนท์ค่ะเพราะว่า
อืม
อาจจะพูดกันตามจริง
ค่ะ
แอฟน่าจะไม่ต้องแนะนำนนท์นะ <laughs> เพราะว่าคือเขาเป็นคนที่อ่ะใครเจอก็ต้องบอกว่าเออเขาก็ผิวดีอยู่แล้วผิวขาวกระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขา
ชม อืม
ทำงานหนัก
ทำงานเยอะ